คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสำเร็จของศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งเขาสามารถที่จะเพาะพันธุ์กุ้งก้ามกราม แล้วก็นำมาอนุบาลก่อนที่จะปล่อยลงสู่ทะเลสาบเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์และก็เป็นแหล่งอาหารของชุมชนนะครับนอกจากนี้การทำประมงพื้นบ้านในพื้นที่ตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงยังสามารถที่จะทำรายได้สร้างรายได้ โดยเฉพาะขายกุ้งอย่างเดียวนะครับชาวบ้านหรือว่าชาวประมงพื้นบ้านสามารถที่จะสร้างรายได้จากการทำประมงหรือว่าจับกุ้งได้วันละกว่า 1,000 บาทเลยทีเดียวครับ โดยวันนี้นะครับก็คือวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากหมู่ที่ 6 ตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง นางนิศากร วิศิษฏ์สรอรรถผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ก็ได้เยี่ยมพบปะสมาชิกเพาะพันธุ์สัตว์น้ำหรือว่าธนาคารกุ้งก้ามกราม พร้อมชมศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำหรือว่าธนาคารกุ้งก้ามกราม หลังจากที่ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์กุ้งก้ามกราม สัตว์น้ำที่สร้างรายได้สูงกว่าสัตว์น้ำชนิดอื่นๆนะครับ คือกุ้งก้ามกรามของที่นี่นะครับ จะมีเนื้อแน่นนะรสหวาน แล้วก็ขายได้ราคากิโลกรัมละ 250-400 บาทเลยทีเดียว และหากชาวประมงจับกุ้งก้ามกรามได้แค่ 10 ตัวนะครับ ก็จะมีรายได้วันหนึ่งประมาณ 200-400 บาทต่อวัน โดยวันนี้นะครับก็มีนายภัคเอื้ออิชญ์สอนสังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากให้การต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมคณะด้วยนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากก็ได้จัดตั้งธนาคารกุ้งก้ามกราม เพื่อเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามก่อนที่จะปล่อยลงสู่ทะเลสาบ เพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณกุ้งก้ามกรามในทะเลสาบให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจ โดยธนาคารกุ้งก้ามกรามก็จะรับซื้อแม่กุ้งที่มีไข่จากชาวประมงพื้นบ้าน มาเพาะเลี้ยง เพื่อที่จะเพิ่มจำนวนกุ้งก้ามกรามในทะเลสาบ จุดมุ่งหมายของโครงการก็เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชาวประมง และก็สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนด้วยนายเอกสารละมูกสุขนะครับเจ้าหน้าที่ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากก็บอกว่า ทางศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมาก ก็จะเป็นคนรับซื้อแม่กุ้งก้ามกรามตัวที่มีไข่มาจากชาวประมงในพื้นที่ ที่ต้องการขายให้กับทางศูนย์ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะทำการเลี้ยงจนกว่าแม่กุ้งดังกล่าวสลัดไข่ออกมานะครับ และเจ้าหน้าที่ก็จะทำการฟักอนุบาลตัวอ่อนจนครบเวลา 24 วัน หรือว่าประมาณ 1 เดือน ก็สามารถที่จะนำไปปล่อยในแหล่งน้ำหรือทะเลสาบให้เจริญเติบโต
แม่กุ้งไข่จากชาวประมงครับ เราไปคัดมาตัวที่มีน้ำหนัก1 กรัมขึ้นบน
โอ้ครับผม
เราจะเล่จากสีไข่หน้าทองถ้าว่าได้สีเทาสีดำนี่มันจะดีโปสีเทาสีดำนี่มันประมาณเราเอามาใช้ในน้ำปล่อย ประมาณ2-3 วันก็มันสลัดไข่มัน เมื่อมันสลัดไข่เราก็มีอาหารในมันกินอาร์ทีเมีย
ตัวนึงจะได้ไข่
ก็โดยประมาณ 70,000 ถ้าว่าเป็นแม่ที่ตัวละ1 กำขึ้น
ครับ
ประมาณ 70,000 ถึง 100,000 แต่นี่เราจะคำนวณที่ 100,000
เราอนุบาลไว้
พอมันจะเหล็กกลมๆอนุบาลในการอนุบาลมัน
อนุบาลไว้นั่นไหมครับ
ใช้เวลาประมาณ20 เซ25 วันรุ่นมาก็จะปล่อย มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ถ้าเกิดว่าอากาศร้อน อุณหภูมิน้ำ อยู่ที่30มันก็ประมาณ20-21 วันได้ แต่ในช่วงฤดูฝนนี่มันจะแช่พอมันไม่ไกลกินอาหารเนื่องจากน้ำเย็น
กิโลละเท่าไหร่ได้ครับ
นี่เราซื้อแม่ไข่มาแม่ไข่นี่ราคาตกนะประมาณ350 ถึง 400เราซื้อมาประมาณ เราพอรุ่นหนึ่งประมาณ50-60 ตัว เราจะได้ก็ประมาณ4-5 ล้านตัว
ครับก็เป็นความสำเร็จที่น่ายินดีนะครับสำหรับทางศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับที่สามารถเพาะเลี้ยงเพาะพันธุ์กุ้งก้ามกราม เพื่อที่จะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับแม่กุ้งนะฮะแล้วก็ในทะเลสาบสงขลานี่ก็เป็นแหล่งผลิตอาหารทะเลหรือว่าอาหารทางน้ำที่ใหญ่ที่สุดนะครับในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุงนะครับติดตามความเคลื่อนไหวรายละเอียดต่างๆเหล่านี้จากทีมงานของเราในช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ